ไปค่ะแม่
อ่ะเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ เห็นบอกกี้บอกเจออาถรรพ์ด้วยผู้กำกับก่อน
ก็ก็ก็ทุกคนเหนื่อยเหนื่อยกับเรื่องนี้ค่อนข้างเหนื่อยครับ เพราะว่าหนึ่งคืออ่าเราเราเปิดโปรเจกต์กันค่อนข้างเร็ว แล้วก็เราเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะเป็นเรื่องที่ชักชวนให้คนไทยมาดูภาพยนตร์กัน เราก็เลยเร่งค่อนข้างเร่งกันในการถ่ายทำทำงานทุกอย่าง แล้วก็ทุกคนก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อให้หนังเรื่องนี้ทันฉายใน วันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ เพื่อเพื่ออยากให้คนไทยได้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติได้จริงๆนะครับผม
อืมทำไมถึงต้องเป็นสี่คนนี้ครับผมเพราะแต่ละคน
ก็จริงๆแล้วมีมีความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับ แต่ไม่ได้ลึกซึ้งนะครับ เป็นความสัมพันธ์เคยร่วมงานกันนะครับ
อ่า
แล้วก็ทางด้านหมากเนี่ยก็คือมีเราเราเราเล็งเห็นในความสามารถของหมาก อันนี้พูดตรงๆนะครับ เราคิดว่า คงจะรับมือกับบทที่ซับซ้อนขนาดนี้ได้นะครับ แล้วคิดว่าน่าจะนั่นได้ แล้วก็ส่วนทุกคนเนี่ยคือเราเลือกจากความทรงถือ คือเราเขียนบทไปเราเห็นใคร เราเห็นเป้ เราเห็นพี่เอกว่าเข้ามาตรงนี้นะมันจะดี เห็นปางที่มีความลึกลับ หน้าหวานแต่มีความโมเดิร์นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นสิ่งที่เราเราเห็นในขณะที่เราเขียนบท เราก็เลยเลือกเขามาเพื่อจะร่วมงานกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตบปากรับคำมาร่วมลำบากด้วยกันนะครับผมครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ
อย่างการรับมืออะค่ะพี่ก็เป็นเรื่องแรกๆเลยที่ประเดิมหลังจากโควิดระลอกใหม่เข้ามาอะไรเงี้ย
ครับ
อย่างเรื่องรายได้หรือว่าอะไรอย่างงี้ค่ะยังไงบ้างพี่
ก็คือคือจริงๆแล้วเราเราเราถ้าเอาถ้าแบบแฟร์ๆนะ เราดูจากสถานการณ์เนี่ยเราก็มองว่าโควิดเนี่ยก็เริ่มซาวัคซีนก็มาแล้ว เราทุกคนก็ใส่ผ้าปิดปากกันจนคุ้นชินแล้ว
ค่ะ
เผลอๆบางคนยังไม่รู้ตัวเลยว่าใส่ผ้าปิดปากอยู่ แสดงว่าเราก็คุ้นชินกับมัน แปลว่าเราสามารถมาใช้ชีวิตในโรงหนังภาพยนตร์ได้ ดูหนังดูอะไรได้เหมือนเดิม ผมคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ที่เราจะเริ่มกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนที่เราเคยสนุกสนานกันนะครับ เพราะเราคิดว่างานเนี้ยเราก็ตอนที่เราถ่ายทำกันเราก็มีภาวะหลายภาวะเนอะที่แบบว่ากองถ่ายจะได้ถ่ายไหม เพราะว่ามันจะติดกันละลอกนั้นแถวแถวสมุทรสาครมาแล้ว แล้วเราจะถ่ายตรงไหนอะไรเงี้ยแต่เราก็ผ่านมันมาได้ด้วยด้วยความตั้งใจของทุกคน แล้วก็ด้วยด้วยความทุ่มเทครับ มันจึงทำให้งานนี้สำเร็จได้ทันเวลา
อย่างสามเรื่องนี้มีความเชื่อมโยงกันยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องผีเล่าอะครับ คือในความหมายของของของเรื่องนี้มีความเชื่อมโยงคือจะถูกเล่า ผ่านคนคนหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นการสปอยก็ว่าเรื่องนี้จะถูกเล่าผ่านคนคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นเนี่ยเป็นมุมมองของผี ทุกทีเวลาเราดูหนังผีอะก็จะเป็นเรื่องของเรื่องของคนเล่าว่าคนไปเจอผีมา แต่เรื่องนี้จะเล่ามุมผีว่าผีเขาเขาเจอแล้วเขามีมุมมองของมันยังไง เขามีประเด็นอะไรที่อยากจะเล่าให้คนฟังนะครับ
ลองฝากให้คนดูไปลองดูที่ว่า
อ่าแล้วฝากให้คนดูไปดูนะครับว่าในเรื่องนี้ ใครเล่าอ่า
ผีตัวไหนเล่า
ผีตัวไหนเล่านะครับ มันจะมีก็ก็ไม่ได้ถึงขนาดต้องทำเป็นเกมนะฮะ แต่ว่ามันก็มีความน่าตามอยู่ในเนื้อเรื่องของเรา
แต่ละเรื่องมันน่าสนใจยังไงบ้าง
แต่ละเรื่องจะมี
ให้ให้ให้แบบ
อ่ะนักแสดงก่อน
อ่าโอเคครับ
นักแสดงทุกคน
เอาพี่เป้ก่อนละกันครับเพราะกลับมา
จัดการ
ขายเรื่องของ
เล่น
ขาย
ตัวเอง
อ้าวของเป้ของเป้อ่ะ
เป้ค่ะ ขายเรื่องตัวเองเลยน่าสนใจไงคะพี่
เล่นผีอีกรอบนึง
ก็เป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนประสบมาครับหมายความว่าเวลาที่เราขึ้นแท็กซี่แล้ว เราไม่แน่ใจว่าคนขับแท็กซี่ มาไม้ไหน เป็นคนหรือเป็นผีพูดอะไรแปลกๆครับ
อ่า
แล้วก็จะมีความหลอนรวมถึงเรื่องของกฎแห่งกรรมบางอย่างที่เข้ามาสอดแทรกอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้
อ่า อ่าต้องไปดูว่าผีเป็นแท็กซี่หรือเปล่า แท็กซี่คือผี
ไม่แน่
ผีเป็นแท็กซี่หรือเปล่า
หรือเราคือแท็กซี่อ่ะ
เออเออโอ้โหอันนี้อันนี้
เออหรือเราคือผี
ลึกลึกละ
อันนี้เล่นได้หลายแบบ
เออ
ไม่มีคนเข้าใจเขามาเขาไม่เข้าใจอ่ะพี่ปางค่ะ
อ่าต่อไปสปางครับปาง
ของปรางเป็นเป็นคนที่สามารถมองเห็นผีได้ค่ะ
อ่า
เป็นแบบสามารถสื่อสารกับวิญญาณแล้วเราก็เลยเหมือนพยายามจะช่วยเหลือดวงวิญญาณแต่ก็อยากจะให้ลุ้นเพราะว่าตัวละครที่ปรางเล่นเนี่ยมีความสามารถที่จะมองเห็นวิญญาณก็จริงแต่ก็กลัวผีมากเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบต้องเอาใจช่วยเขาว่าแบบเขาจะทำได้ไหม
อ่ะพี่อ่ะอ่ะพี่เอกพี่เอกพี่เอกคนขับแท็กซี่
เราเป็นคนขับแท็กซี่นะ
อ๋ออ่ะสรุปมีสองคนค่ะคุณแม่
ตอบเลย
เอาเฉลยเลย
เออเฉลยเลยค่ะ
ก็เห็นอยู่ในตัวอย่างแล้ว
เล่า คุณคนเล่า
แต่ว่าแต่ว่าขับแท็กซี่ก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้ขับแท็กซี่นะเอ
อ้าวอ้าวสรุปใครขับแท็กซี่
อ เพราะฉะนั้นไปดูเอาเองแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยภารกิจเนี่ยคืออะไรกันแน่
ก็เราคนขับแท็กซี่สิ
เออ
เออเอาแค่นี้แล้วกัน
อ่าโอเคพี่ว่า
ของผมก็เอ่อน่าสนใจตรงที่เอ่อตัวละครอ่ะชอบอยากรู้อยากเห็นแล้วก็อยากลองนะครับแล้วก็ไม่งั้นถ้าเจอปุ๊บถ้าหนีเลยก็ไม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหมแต่เนี่ยคือเขาเจอแล้วแล้วเขาแบบอยากรู้ต่ออยากไปต่อนะครับแล้วก็เรื่องผมเนี่ยค่อนข้างจะมีความซับซ้อนผมว่าเอ่อบทละครไอ้ยบทหนังเนี่ยมันน่าจะ มันน่าจะเป็นเสน่ห์ของมันนะเรื่องนี้ครับ
อืมฝากเชิญชวนว่าในช่วงนี้คนออกจากบ้านได้แล้ว
เลยนะ
อ่าผมก่อนเหรอ
ค่ะ
ก็พูดไปแล้วนะครับประเด็นนี้แต่ว่าก็ขอพูดจบอีกทีนึงแล้วกันในฐานะที่เราทำเรื่องนี้อย่างตั้งใจและทุกคนตั้งใจก็อยากจะขอให้ไปดูกันเพราะว่าโรงหนังผมมั่นใจว่าไม่มี ถ้าจะมีบ้านสักคนหนึ่งที่โรงหนังโรงจอใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นคนรวยมากๆเลยฉะนั้นเนี่ยเราไปดูโรงหนังที่ใหญ่กันที่เราสามารถจ่ายเงิน และดูของเราเองและ enjoy กับมันได้กันดีกว่าครับ
โอเค
อ่ะทีละคนครับทีละคนครับเป้ครับ
อ่ะพี่เป้ค่ะฝากนิดนึงค่ะตอนนี้แบบสถานการณ์มันดีขึ้นและให้เชิญชวนมาชมภาพยนตร์ในโรง
อ๋อฝากนะครับ ก็เป็นศักราชใหม่ของภาพยนตร์ทั้งไทยและเทศนะครับ ที่จะเปิดให้ หลังจากโควิดระลอกสองเข้ามานะครับ ก็อยากให้ทุกคน มาชมอรรถรส หนังไทยกัน คือไม่ใช่ว่าเฉพาะเรื่องนี้นะครับ เรื่องอื่นๆที่จะฉายต่อไปด้วยนะครับ ก็ฝากภาพยนตร์ไทยด้วยนะครับ
ครับ
เรียบร้อยนะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ